ฎาคมนี้ค่ะ Central Associate ค่ะ แจ้งผลคนที่ผ่านรอบ HR Interview เข้าสู่รอบ Open House แล้ว ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่าใดๆล็อตสุดท้ายเนี่ยกำลังทำ HR Interview กันอยู่ และถ้าผ่านเช่นเดียวกันก็จะถูกเชิญให้ไป Open House ซึ่ง Open House เขาจะจัดวันที่ 6 สิงหาคมทุกคน ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกจริงๆแล้ว Open House เป็นเพียงการไปฟังค่ะว่าเขาจะมี process อะไรบ้างหลังจากนี้ และให้โตเป็นตำแหน่งอะไรแนะนำว่าให้เข้า ในขณะที่ถ้าหลังจาก Open House แล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง คุณจะเหลืออีก 2 ด่านด้วยกัน 1 ก็คือการทำ Assessment Day Assessment Day ของที่นี่ ปกติแล้วถ้าวัดจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วปี 2024 เป็นปีแรกที่เขาคัด Assessment Day เนี่ยเป็นแบบออนไลน์ผ่านระบบ HSL ทุกคน ซึ่งมีน้องมาถามพี่ลักว่าพี่ลักเขาใช้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ถ้าพูดถึงปีที่แล้วเขาใช้ระบบ HSL แล้วก็ในการทำกระบวนการมีการทำงานเดี่ยว มีการทำงานกลุ่มค่ะ ซึ่งจะบอกว่าของเซนทรัลเป็นการทำงานเดี่ยวงานกลุ่มนี้ถ้าปีที่แล้วนะเคสเยอะมาก เคสเป็น 10-20 paper เลยทีเดียวกว่าที่คุณจะสามารถผ่านแต่ละอย่างไปได้ ซึ่งก็จะบอกว่าส่วนใหญ่ปีที่แล้วใช้ภาษาไทยใดๆ ถ้าใครจะไปพี่ลักไม่แน่ใจ ปีนี้จะยังเป็นออนไลน์ทุกอย่างเหมือนปีที่แล้วอยู่ไหม ซึ่งเขาจะคัดช่วงไหนพี่ลักหลังจาก Open House วันที่ 6 ค่ะ หลังจากช่วง 16 สิงหาคมเขาจะทำ Assessment แล้วและเผลอๆ อาจจะมีการ Final Interview ในช่วงสิ้นเดือน ซึ่งเขาถามพวกเราในการกรอกแอปพลิเคชันว่าคุณสะดวกเข้าร่วมการคัดเลือก Assessment พวกนี้ช่วงวันที่ 18 ถึง 31 สิงหาคมไหม ซึ่งใดๆพี่ลักคิดว่าเขาคงจะคัด Assessment Day รวมไปถึง Final Interview กันช่วงนั้น ทีนี้กลับมา process หลังจากนี้หนึ่งก็คือใครที่ผ่านรอบ HR ไปเข้า Open House แล้วคุณจะได้ทำในส่วนของการทำ Assessment Day งานเดี่ยวงานกลุ่มปีที่แล้วมีหลายวันเหมือนจะมีประมาณ 2 วันนะคะ เพราะนั่นแปลว่าอะไรมีหลายวันมีหลายรอบ ทีนี้พอทำเสร็จแล้วเนี่ยพอเขาแจ้งผลคิดว่าใดๆหลังจากนั้นจะมีการทำ Final Interview ซึ่ง Final Interview กับตัวผู้บริหารเนี่ยพี่ลักจะบอกว่าเขาจะส่งสายมาให้เรา ซึ่งจริงๆ ถ้าจำไม่ผิดของตัวเซนทรัลมีสายเยอะมากเกิน 10 สายนะที่เขาให้เราเลือกเราต้องเลือก เช่นไปสายอะไรบ้างล่ะไปสายหลังบ้านส่วนใหญ่หลังบ้านนะเยอะมาก ไปสายแผนกต่างๆ เขาจะให้จนไปถึงแผนกที่เป็นพวก luxury มีหมดเลยนะ ซึ่งพี่ลักก็จะบอกว่ามันมีหลายสายมากเราสามารถเลือกได้ หลังจากเราเลือกคุณจะได้สัมภาษณ์กับผู้บริหารในสายงานนั้นทำพี่ลักจะบอกว่าจริง ๆ แล้วถ้าจะไปที่นี่ ใครที่จะไปเองเซตหนังสือจริง ๆ ไม่ค่อยแนะนำคือที่นี่เป็นที่ที่ถ้าพูดถึงการทำเคสนะ paper มัน 10 20 paper บางคนเห็นแค่เคสก็แบบงงเป็นไก่ตาแตก แล้วคุณต้องรู้ว่าคุณจะรับมือยังไงทำพี่ลักจะบอกว่าเซนทรัลเป็นที่หนึ่งที่มีสวัสดิการที่ดีรวมไปถึงว่าของตัว Associate วางการจ่ายที่สูงคือ 50K บวก และทุก 6 เดือนถ้ายังเหมือนเดิมเซนทรัลจะมีการปรับเงินให้พวกเรานะ8ประมาณ 8-10%ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปฟังในวัน Open House อีกทีนึงว่ามันยังมีอยู่ไหนนะมันพี่ลักจะบอกว่าที่นี่เป็นที่ที่ดีมากๆที่หนึ่งซึ่งการคัดเลือกส่วนใหญ่ก็ยังใช้ภาษาไทยอยู่ และปีที่แล้วเป็นการคัดเลือกแบบออนไลน์ทั้งหมดแต่ปีนี้ไม่แน่ใจนะพวกเราต้องไปฟังใน Open House ว่ามันเป็นแบบไหน ทีนี้ถ้าไปแนะนำว่าเตรียมยังไงพี่ลักถ้าจะเตรียมเองอย่างน้อยที่สุดควรใช้ตัว Combo Plus Combo Plus ประกอบไปด้วยคอร์สเรียนออนไลน์ ซึ่งเราใช้ในการไปสัมภาษณ์ ต้องเรียนก่อนเสร็จปุ๊บ Combo Plus เนี่ยจะได้เรียนนะคือเป็น low assessment การสัมภาษณ์เนี่ย 1 วันกับพี่ลัก1วัน 2 ชั่วโมง เพื่อใครบางคนที่บอกว่าพี่ลักหนูมีภาวะผู้นำมาเยอะแล้ว หนูเคยไปแข่ง competition case ชนะมาแล้ว คนที่มีประสบการณ์เหล่านี้จริงๆ เติมไปนิดหน่อยนะ อย่าให้พลาดอย่าให้ปลิวเพราะว่าจริงๆ มันเหลือแค่ 2 ด่าน ซึ่งในรอบ Final Interview ยังไงคุณต้อง roll การสัมภาษณ์อยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าใครจะไปเองสามารถใช้ตัว Combo Plus ได้เลย แต่ถ้าใครจะ advance มากกว่านี้ แนะนำนะ เช่นบางคนพี่ลักหนูจะไปที่อื่นด้วย เช่นหนูจะไป Oppie หนูจะไป TikTok หนูจะไปโครงการอื่น เช่นของตัว Samsung TSE Flip ก็กำลังคัดเลือกอยู่ L'Oreal ก็กำลังคัดเลือกอยู่ จะไปหลายโครงการแบบนี้ให้เรียนเป็น 5 หรือ 7 day แทน เพราะว่าท้ายที่สุดพี่ลักจะบอกว่า ถ้าคุณวางแผนว่าจะเข้าโครงการ management trainee อยู่แล้วนะ จุดตัดคือคุณต้องเตรียมความพร้อมนะขั้นจริงๆพี่ลักจะบอกว่าการเตรียมความพร้อมสำคัญมากพอท้ายที่สุดพอเราเรียนเรารู้เสร็จปุ๊บเราต้องไปตามหาว่า journey ของเรามันตรงมัน match กับที่ไหนกันแน่ เพราะบางคนเรียนจบแล้วไปเข้าได้เลย1ที่2ที่3ที่ บางคนเรียนจบแล้วที่1พลาดที่2ได้ บางคนจบแล้วที่1พลาดที่2ได้ที่3ได้ พี่ลักจะบอกว่า journey ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเรียนเหมือนกัน แต่ตอนไปนำส่งขึ้นอยู่กับพวกเรา แต่วิวที่ชัดที่พวกเราอยากจะเข้ามากๆ พอมาอยู่ในคลาสก็มา active กับพี่ลักมันจะฝึกให้เราเป็นคนที่ไม่กลัวที่จะเจอโจทย์ เวลาเจอโจทย์คุณจะรู้วิธีรับมือกับมัน ซึ่งใครที่ตัดสินใจจะ all in พี่ลักแนะนำว่าคุณต้องตั้งใจเรียน เพราะในคลาสพี่ลักให้เรา active real time ตลอดทั้งคลาส ตอนที่เราไปทำเคสเดี่ยวตอนอยู่หน้างาน คุณจะไม่ตกใจ เวลาเจอ 10-20 paper มันจะมีสติ มันจะตั้งสติได้ว่าต้องทำอะไรก่อนหลัง ซึ่งพี่ลักจะบอกว่าอันนี้สำคัญมากนะ คนส่วนใหญ่ตกก็คือรอบเคส และโดยเฉพาะเคสเดี่ยวเป็นเคสที่เราต้องเก่งด้วยตัวเราตั้งแต่แรก หลายคนจบไม่ตรงสายจบสายภาษาหรือว่าจบสายสถาปัตย์จบสายอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้อง ซึ่งพี่ลักจะว่าหลายคนจบไม่ตรงสายก็จะกังวลเรื่องนี้ ซึ่งจริงๆ มันมีเทคนิคของมัน เพราะฉะนั้นนี่คือสาเหตุที่ทำไมเขาถึงเปิดให้พวกเราจบอะไรมาก็สมัครได้ เพราะจริงๆท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพวกเราสามารถที่จะคือถ้าเราเป็นคนที่สามารถประยุกต์คิด create รวมไปถึงว่ามี logic มีเหตุมีผลในการใช้ชีวิตนะเราจะสามารถไปทำเคสพวกนี้ได้อยู่ดี มันมีเทคนิคของมัน เพราะฉะนั้นจะบอกว่าใครจะไปแนะนำ all in ก็คือ 5 หรือ 7 day ซึ่งตอนนี้มันมี special price อยู่ และถ้าใครจะไปเข้าโครงการ management trainee อื่นใดปรึกษาพี่ลักได้ฟรีค่ะ ที่หน้าโปรไฟล์วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ